ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ เฉลยเกมโหดสยองนะครับ โดยผมตัดแจ็คจอมโหดเจ้าเก่านะครับ ซึ่งตอนนี้เรากำลังเล่นเกม Dead Space ภาค 2 อยู่นะครับ และเราเดินทางมาถึง chapter ที่ 2 แล้วครับ เราไปลุยกันเลยครับผม นะครับ สำรวจรอบตัวครับ มีไอ้เจ้าตัวนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้คืออะไรครับ จริงๆแล้วเราไม่สามารถเข้าไปได้ครับ แต่ตรงนี้มันบอกว่าถ้าเรามี power node นะครับ เอามาเปิดตรงนี้ครับ จะใช้เป็น1กล่องเพื่อเข้าไปเก็บของข้างในครับ แต่ตอนนี้เราไม่มีครับ เมื่อสักครู่เราได้ไปอัปเกรดตัวอาวุธของเราแล้วนะครับ เราก็เลยต้องเดินทางต่อไปก่อนนะครับ นี่แหละครับ มาแล้วครับผม มาแล้วครับ เล็งให้ดีนะครับ ยิงมันครับ กระทืบมันครับ มีไหมครับ ครับผม นี่คือการสาธิตเจวลินนะครับ หรือ เครื่องยิงแท่งเหล็กนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราได้ power node นะครับ เรากลับไปครับ ไปเก็บอาวุธครับ ในช่องเมื่อสักครู่ครับ เห็นไหมครับ เรามาที่ปุ่มนี้ครับ แล้วก็กด Active A ไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นสีฟ้า ซึ่งทำให้เราสามารถเดินทางเข้าไปได้ครับ เก็บครับ เก็บครับ ขออภัยครับวันนี้ถ้าเกิดว่าเสียง บรรยายอาจจะอู้อี้ไปสักเล็กน้อยนะครับ พอดีไมโครโฟนหรือไอ้ไมค์ตะโกนมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะหาตังค์ไปซื้อใหม่ครับ มันมาแล้วครับ ยิงมันครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่คือประสิทธิภาพของชิวลินครับ เห็นไหมครับ ลอยลอยติดไปนู่นเลยครับ มาตรงนี้แล้วเราก็กระทืบมันครับ หรือกระทืบอีกทีครับ มันให้ตังค์เรามาครับ ตรงนี้นะครับ ไปไหนต่อครับ เรียบๆเคียงๆครับ เห็นไหมครับ มีอะไรให้เก็บอีกแล้วครับ มีตัวอะไรมาหรือเปล่าครับ มีเสียงครับ มีเสียงแปลกๆครับ กูว่าแล้วครับ มันนะครับ เกมนี้นะครับ ต้องหูดีๆหน่อยครับ มันแขวนอยู่ตรงนั้นครับ ตามไปชกมัน ชกครับ ไม่ใช่กระทืบ ให้อะไรมาครับ ให้ยาครับ กินซะเลยครับผม นะครับ แล้วไปต่อครับ Active Lift ครับ ยังไงต่อครับ ดูรอบตัวสักเล็กน้อยนะครับ มันมาแล้วครับ เราไปช่วยมัน โอ้โห ไม่ทันแล้วครับ โดนจ้วงเข้าไปที่หน้าอกเลยนะครับ โอ้โห ไม่รู้เกียรติโกรธกันมาแต่ภาคชาติปางไหนครับ กระทืบครับชกครับได้ยินเสียงไหมครับใครเรียกครับไอหมอนั่นมันเรียกเราครับไม่ต้องไปสนมันครับแม้ไม่สนยังอยากจะคุยกับกูอีก
They gave us drugs to make us forget, but it's all coming.
I don't know what you're talking about. Why are you calling me?
Isaac! Isaac, look out!
ครับ กูก็ไม่รู้ครับว่ามึง เรียกกูมาทำไมครับมาแล้วครับเสียงแปลกๆครับ เห็นไหมครับ เกมนี้ครับถ้ามีเสียงอะไรแปลกๆครับเสียงดนตรีครับ มันจะทำให้เรารู้ว่ามีภัยเข้ามาใกล้ตัวครับ งั้นเราต้องเปิดเสียงแล้วตั้งใจฟังให้ดีครับ ไปไหนต่อครับโอ้ฝั่งนู้นนะครับ ผมสอนวิธีการใช้ Navigator ไปแล้วนะครับ ตรงนี้ทำไงต่อครับ โอ้โหมัน ครับสตาร์ทมันไว้ก่อนครับแล้วยิงมันครับยิงโอ้ยลูกกระสุนหมดครับ มันยิงมันอีกทีครับให้มันปลิวไปเลยครับแล้วรีบโหลดครับ หมดครับหมดหรือเปล่าไม่หมดครับ หมดไปแล้วครับ เจวลินเราหมดแล้วครับ แล้วครับเราได้เจวลินมาแล้วครับ กลับไปที่เจวลินครับแล้วโหลดรอครับ โหลดยังไงครับก็กดยิงนั่นแหละครับทำเหมือนยิงนั่นแหละครับเดี๋ยวมันโหลดให้คุณสมบัติหรือ จะกด LT และ X นะครับมันจะโหลดให้คุณ LT แล้วกดปุ่ม X ครับ เอาไงดีครับงงครับกดครับหา Navigator ครับแต่รู้สึกจะมีห้องอะไรให้เราไปสำรวจนะครับ มีคนคร่ำครวญ มีอะไรเก็บครับเฮ้ยอะไรครับเสียงอะไรครับนั่นแหละครับโดนไปแล้วครับอยู่ไหนครับ โอ้โหโอ้โหมันอ้วกใส่มึงแล้วครับ เราเจอคนเมาครับ โอ้โหมันอ้วกใส่มึงอีกแล้วครับเห็นไหมครับอ้วกแล้วเดินช้าครับ อ้วกใส่กูทำไมครับ เกมนี้ไม่มีที่ให้อาบน้ำซะด้วยสิครับผม <laughs> ถ้าอยากจะไปก็ต้องไปแถววัดโพนะครับเจวาก็รออยู่นะครับผม <laughs> มาแล้วครับจะไปด้วยเหรอครับพูดถึงวัดโพเซดอนจะไปด้วยเหรอครับ <laughs> บอกกันดีๆก็ได้ครับพี่น้องครับ ต่อไปครับผมยังไงต่อครับ งงครับแก่แล้วครับตกลงกูต้องไปทางไหนครับ โอ้ทางนู้นครับผม นะครับ static เรายังสีเหลืองนะครับยังใช้ได้อีกประมาณ1ทีนะครับผมแต่จะให้ดีครับมันชาร์จของมันเองนะครับใช่แล้วครับถ้ายื้อเวลาไปมันอาจจะชาร์จได้ครับตรงนี้มาเก็บของก่อนครับ แล้วงานไงต่อครับ ตรงนั้นสีฟ้าใช่ไหมครับเก็บของครับไปครับ มันเป็นสีแดงครับทำไงดีครับ มืดแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับยิงครับยิงขามันก่อนครับตัวพวกนี้ครับ อย่าให้มันเข้ามาประชิดตัวได้นะครับ มาอีกแล้วครับท่าน มาแล้วครับมันจะอ้วกใส่มึงอีกแล้วครับ รีบยิงครับรีบโหลดครับมันจะอ้วกใส่มึงครับอยากให้มันอ้วกใส่มึงได้ครับ เมาแล้วครับล่วงไปแล้วครับล่วงแล้วมาอีกแล้วครับหนึ่งตัวครับยิงมาแล้วครับ ยิงขามาครับอย่าให้มันเข้ามาหาครับเราได้ไอตัวนี้เร็วครับ ไอตัวนี้ครับเป็นแรปเปอร์ครับผมเรียกมันว่าแรปเปอร์ครับตายยังครับ เอาเฮียยังไม่ตายครับ ทำไมมึงไม่ตาย โอ้ตกใจครับตกใจครับ ไอ้ชิบหายครับเจริญสติมาอีกแล้วครับมันเดินมาหามึงอีกแล้วครับยิงขามันครับยิงขามันครับมาสองตัวเลยครับยิงครับมึงยิงครับยิงครับยิงครับ มาอีกตัวครับยิงครับยิงมันให้ตายครับ หมดยังครับหมดยังครับ ทุกคนหมดแล้วนะครับ โอ้โห รู้สึกจะปลอดภัยแล้วใช่ไหมครับ โอ้โหครับ ผมบอกแล้วนะครับเกมนี้นะครับเคล็ดลับครับศัตรูครับ อย่ายิงแล้วไปวิ่งไปนะครับให้หาชัยภูมิครับผม หาชัยภูมิครับได้ชัยภูมิที่ดีแล้วชัยภูมิที่ดีคือ ชัยภูมิที่จะบีบให้พวกมันนะครับวิ่งมาหาคุณแค่ทีละตัวสองตัวครับเป็นแนวเส้นตรงครับ ไม่งั้นคุณตายครับคุณบิดซ้ายบิดขวาตายตายแน่นอนครับ นะครับเราไปต่อครับกระทืบพวกมันไม่ให้อะไรเลยเหรอครับ กินยาก่อนครับ ไปไหนต่อครับ ดูกราฟิกนิดนึงครับมันให้เราไปไหนครับนู่นนะครับท่าทางจะไปทางซ้ายมือนะครับแต่ได้ยินเสียงอะไรมาอีกแล้วครับ ไม่มีอะไรครับลองไปสำรวจครับเผื่อมีอะไรเก็บครับเจออะไรหมั่นไส้กระทืบครับ กระป๋องพวกนี้ทำอะไรไม่ได้ครับ เจออะไรครับเจอศพไปแล้วครับเราต้องตามไปทุบซากศพครับ เข้ามาแล้วนะครับ ในห้องอีกแล้วนะครับ ดูเสียวๆนะครับ ไหนครับได้ยินเสียงไหมครับ มีอะไรให้เก็บใช่ไหมครับวิ่งไปครับ ไหนต่อครับ มีอะไร ศพอยู่บนพื้นเกินกากระทืบครับ เก็บอะไรไม่รู้ครับเห็นอะไรปุ๊บอย่างนี้เก็บครับ เราจะไปเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆมาเรียงๆครับ
There are necromorphs everywhere. Is the entire sprawl infected? How'd this happen? The marker was destroyed, Dana. I destroyed it.
You destroyed a marker, Isaac. Tiedemann built another one.
On this station? Why?
It's powerful alien technology. Tiedemann wants that power. Get to the tram. It'll take you to the Cassini Towers tram station.
มึงจะพูดทำไมนานครับเนี่ย
Dana? Damn it.
กูฟังไม่รู้เรื่องครับอย่างที่บอกครับวันไหนมึงทำภาษาไทยมึงบอกกูครับกูจะฟังครับ นะครับตรงนี้มีจุด save ครับเข้าไป save ครับ กันไว้ก่อนเลยนะครับ เห็นไหมครับเราถึงไหนแล้วครับ เราถึง chapter 2 ใช่ไหมครับ ตอนที่ 2 ครับ กดต่อครับ save ครับ ต่อไปครับ ไปต่อกันเลยครับ โอ้โห มันโผล่มาครับ โอ้โห โดนเข้าไปหนึ่งดอกครับ ยิงครับ อุ้ยกระทืบครับ หมั่นไส้ครับ หมั่นไส้ครับ มาไม่ให้ซุ้มให้เสียง กูก็ตกใจเป็นนะ แหม่แหม่แม่แม่แหม่ ครับ กระทืบครับ ไปไหนต่อครับ ไม่ใช่เสียงเอฟเฟกต์นะครับ เสียงไมค์ของผมครับ มัน noise เยอะเหลือเกินครับ ขออภัยครับวันนี้ครับ ขอขยับมันเล็กน้อยครับ นะครับ ไมค์ noise เยอะมากเลยครับ noise คือเสียงรบกวนนะครับ ไมค์ไม่ค่อยดีครับ ขออภัยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปรีบซื้อมาใหม่แล้วครับ ไมค์ตะโกนครับ ไม่กี่ตังค์ครับ เวฟครับ โอเคครับ ไม่ดีขึ้นเลยครับ โอ้โห ไม้ใหม่ครับ ไม่ธรรมดาครับ ดูดูดกูด้วยครับไอชิบหายครับ โอเคครับ เสียงหายครับ <laughs> ครับ ต้องยอมให้มันดูดหนึ่งทีนะครับ แล้วมันจะหายครับ โอ้ เราไปดูกราฟิกกันหน่อยไหมครับ มีอะไรเกิดขึ้นครับ รู้สึกจะมีระเบิดนะครับ ระเบิดนะครับ ทำไงต่อครับ ไอ้เหี้ยมาแล้วครับ ยิงครับ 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 มาอีกแล้วครับ นู่นแหละครับ แรปเปอร์วิ่งมาแล้วครับ มันมาใช่ไหมครับ แล้วโอ้โห โดนเข้าเป็นดอก ว้าว โอ้โห กด AA ครับ AA ครับ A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  ครับ นั่นแหละครับ จับหางครับ กระทืบหัวครับ จัดไปครับ ยังไม่ตายเหรอครับ ยิงมึงก็ได้ครับ อยากให้กูยิงเหรอครับ ยังไม่อ่ะโถมันยังไม่ตายครับพี่น้องครับ โอ้โห ล่อซักกระสุนกูหมดเลยนะครับ กูตกใจครับ โอ้โหครับ พลังงานกูก็เกือบหมดนะครับ มีอะไรให้เก็บครับ ดูดมาครับ มีอะไรให้ดูดไหมครับ โอ้โหนะครับ ยาครับ ไปกินยาแล้วก็รีบกินยาครับ นี่อะไรครับ มีอะไรดูดครับเก็บ โอ้โห นี่ครับ โกเซมิคอนดักเตอร์นะครับ เราจะเก็บไว้ขายครับ สิ่งพวกนี้ครับ ขายเพื่อเอาเงินไปแลกนะครับ ตอนนี้ทำไงต่อครับ ดูครับ สังเกตครับ เกมครับ เกมมันโหดโหดกับกูนะครับ กินยาให้หมดก่อนนะครับ เรานะครับ อย่าไปคิดอะไรมากครับ นะฮะ ให้มันเป็นสีฟ้าไปก่อนนะ safety ครับ ไม่มีทางไปครับ ทำไงต่อครับ โอ้ ไข่มาว้าวว้าวอะไรแถวนี้นะครับ ดูครับ สังเกตครับ มีอะไรครับ มาแล้วครับ ไอตัวนี้นะครับ มันถือถุงระเบิดมาครับ เราต้องยิงถุงระเบิดมาครับ อย่าไปใกล้นะครับ ตัวพวกนี้นะครับ อย่าให้มันมาใกล้นะครับ รีบยิงมันไกลๆนะครับ ในระยะไกลๆครับ เพราะเราโดนมันฟาดดอกเดียวตายห้าเลยนะ นี่ครับ ระเบิดมันแรงมากครับ หมดยังครับ โอ้โหผีมาใกล้แล้วครับกูบอกว่าอย่าเข้ามันมาใกล้ครับมันมาใกล้ครับ อย่างนี้ใช่ไหมครับเราดูดครับ แล้วยิงมันไปไกลๆครับอย่าไปกระทืบอะไรมันนะครับ คุณตายตายครับผม ยังไงครับมาที่ซากมันครับมันให้อะไรครับ ไม่รู้ครับแต่ให้มาแล้วครับ อ้าวหายไปไหนตัวครับ เราต้องไปตามทุกซากศพนะครับเห็นไหมครับ มีอะไรให้เก็บครับ